สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมาส่งมอบรถนะคะ ให้กับคุณปายนะคะ เป็น Honda HRV นะคะ ปี 2018 คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณปายกันนะคะ ว่าออกรถที่นี่นะคะ ยากยังไงหรือว่าง่ายยังไงนะคะ แล้วก็ได้ของแถมอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปายออกรถเป็นไงบ้างรถสวยถูกใจไหมคะพี่
สวยถูกใจมากเลยค่ะ
บริการเป็นยังไงบ้างคะ
บริการแบบดีมากๆค่ะ
แล้วก็บอกคุณผู้ชมไปนิดนึงนะคะว่าพี่ปายออกรถเท่าไหร่คะพี่
ก็คือคันนี้ออกแค่1,000นะคะ
1,000 บาทจะจบให้นะคะ ที่สำคัญพลอยมีของแถมเป็นทองให้ ยังไม่พอนะคะ เอาเงินกลับบ้านไป30,000เลยนะคะ บอกเลยว่ามาวันเดียวนะคะ ได้กลับไปแบบจุกๆเลยเนาะแล้วก็วันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมเดี๋ยวเราไปรับของชำร่วยกันเนาะพี่ปายเนาะเดี๋ยววันนี้พลอยต้องขอตัวลาไปส่งมอบรถให้กับพี่ปายก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจอยากออกรถฟรีดาวน์นะคะ ออกรถ 1,000 บาทแบบนี้โทรมาได้ที่เบอร์ 0924478888 นะคะ หรือโทรหาพลอยนะคะที่เบอร์ 0646466668 นะคะ เดี๋ยวพลอยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ